ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม มาอีกแล้วครับ รถสวยราคาถูกครับนี้รถเกษตรครับ ดูเครื่องยนต์ครับโอ้เทอร์โบด้วยครับ อันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ย
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
เดี๋ยวรีวิวหน่อย โอ้โห อะไรนะ ดีเซลเลยเนาะครับแต่ผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันนะดูเอาครับใครชอบครับ
ดีเซลครับ
คันนี้ เฮียแกบอกราคาเริ่มต้นประมาณแสนต้นๆนะครับ เป็นเพาโฟด้วยครับโอ้โฟวินครับ ไม่ใช่เพาเดียวครับโอ้สองเพาครับ เข้าไร่เข้าสวนนี่สุดยอดครับ ดูครับ รีวิวช่วงล่าง โอ้คัสซียังสวยอยู่ครับ สีแจ่มๆเลยครับ โอ้โห ท่อพักใหม่ด้วยครับ ท่อนี้ท่อใหม่นะครับโอ้โหสวยๆครับ แสนต้นๆครับใครสนใจครับเข้ามาดูได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทร ที่ร้านให้ครับ ติดต่อเฮียแกเลยโดยตรงนะครับ เพราะว่าผมแฮ็กบ่าวดอยนี่เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่พ่อค้าโดยตรงครับรีวิวให้ชมครับ มาเห็นรถสวยๆก็มาฝากพี่น้อง FC ครับดูครับ นี่ไม่ใช่เพลาลอยนะครับเพลาธรรมดาเพลาข้างหลังครับ2 4 6 6น็อตครับ ถังน้ำมันใหม่ๆเลยครับโอ้ เนี่ยแคบๆหน่อยออกข้างนู้นโอ้ถังน้ำมันนี่ น่าจะเกือบ100 ลิตรแล้วมั้งครับ กระบะใหม่ครับ ดูครับพื้น ขึ้นลูกใหม่นะครับกระบะครับ กันชนท้ายมีที่ลากด้วยครับ ใช้งานได้ หลากหลายประเภทครับ ดูครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนี่ผมขึ้นเบอร์โทรให้เนาะครับ ถ้าใครสนใจนี่ก็ติดต่อเฮียแกได้เลยครับ เฮียเจ้าของร้านใจดีมากครับดูครับโอ้คัสซีสวยครับ โอ้เลี่ยมๆเลยครับ โอ้โหฟูด้วยนะครับนี่ไม่ใช่เพลาเดียวครับ โอ้สวนเข้าไร่ บรรทุกของทางการเกษตรครับสุดๆนะครับเดี๋ยวพานั่งหน่อย โอ้โห ยอดครับหัวไหล จบครับ ดูครับเกียร์ครับ โฟนะครับเนี่ยเครื่องเทอร์โบครับ ดูครับ เนี่ยแกเปิดไงไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหฝากระโปรงเนี่ยสดๆครับอย่างหนักเลยครับหนาแน่นแน่นอนครับ ใครซื้อไปไม่ผิดหวังครับ สายลุยสายลุยครับ โอ้พวงมาลัย power นะครับเนี่ยดูเลยครับ power นะครับดูถ้ามีปั๊มแบบนี้ครับ น้ำอันนี้ต่อยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวมันจะมีคันที่ว่า ต่อเสร็จอยู่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับคันนั้นติดจองไปแล้วครับ เดี๋ยวคันนี้ยังไม่ติดจองครับดูกันชนหน้าครับ ยอดครับ กันชนหน้าอย่างใหญ่เลยครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ ดูข้างซ้ายหน่อย โอ้โหคัสซีนี่สวยจริงๆนะครับเนี่ย แต่เครื่องอะไรไม่รู้ผมไม่มี ให้ดูเอาครับ ใครดูเป็นก็ดูเอาครับ แต่ที่รู้ๆนี่เทอร์โบแน่นอนครับ นี่ครับ เครื่องครับ ดูครับ ปั๊ม power น้ำมัน น่าจะเลือกสีได้ครับถ้าชอบสีไหนครับ ถ้าเข้ามาจองนี่ก็ น่าจะเลือกสีได้นะครับ สวยๆครับ ยอดครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูใกล้ๆครับ ก็ได้ทรงอยู่นะครับเนี่ย ดูครับ ดูหลังคาครับ เหมือนรถจิ๊บเลยเนาะโอ้โห สายลุยครับไม่ต้องกลัวครับ ทางลื่นทางชัน ทางหนืดไปได้หมดครับเพราะว่าสองเพลาเนาะ ดูครับ อย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวผมยังชอบเลยครับแต่ไม่มีตังค์ซื้อเฉยๆครับถ้ามีตังค์ซื้อจัดแล้วครับไว้สักคันเนาะ เอาไว้เข้าสวนเข้าไร่ครับ โอ้แหนบบนครับดูครับ ชกไขว้ครับ โอ้โห เสริมแหนบเข้าไปสักตัวสองตัวนะ 3-4 ตันนี่สบายๆแล้วครับ เพราะว่ากระบะนี้ไม่มีซุดอยู่แล้วครับ คานเหล็กครับ เหล็กๆทั้งนั้นครับ เน้นเหล็กครับไม่มีพลาสติกครับแข็งโป๊กครับ ตัวนี้ครับ ดูทรงเอาครับ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฮ็กบ่าวดอยครับ เป็นกำลังใจหารถสวยๆมาให้พี่น้องให้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ